สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน งัดเห็ดตีห้ากลัวๆ
ฮะ
เกือบหกโมงอุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม มื้อนี้เจอกันแต่เช้าแต่สอยเลย
แต่เช้า
แต่ดึกเลยครับ
แต่เช้าแต่สอยแต่เช้าแต่เสี่ยว
นะ
เออตัวนี้บ่ได้เอาเด้อค่ะมันน้อยโพด นี่ตัวนี้งาม
งามครับ ฮะ พอกันครับหาเห็ดคือเก่าแล้วพี่น้อง
อืม
เอาดอกไปก่อน พี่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 
มันเหมือเลย
มึงมึงดอกตูมครับ งามครับ
อืม อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่นครับมื้อนี้พิกัดจุพนทรายครับพี่น้อง
อากาศหนาวหนาว โอ้ อืม ภูเขาตกแตก ภูเขาโด
ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆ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 กูหลายอยู่
รู้ ล้างไปก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์สถานที่ก่อนพี่น้อง หลายดอกอยู่
อืม เจ้าเห็นบ่นี่
เห็น
บางเทื่อน้ำอันนี้บ่เห็นได้แต่ในกล่องนี่เห็น
เฮ้ย ปุ่นปุ่นปุ่น
ใช่
นั่น
หน่อย แจ้งมาได้ก็มาเวียนหาบ่องเก่า
แมน ทางนอกก่อนบ่
ตั้งนี้ก่อน
เอาแล้วแต่ เราใส่ตาไว้นำก็ได้ดอก
ตามันอยู่ห่างมือ
เปิดไปเรื่อยๆ
นี่คือล่ะ
งัดเลยงัดเลยงัดเลย
อืม โอ้ยคือเฝ้าไปแท้
นี่
คันข่อยยับเข้าไปข่อยสิเหยียบเห็ด
เขาโหมดเงียบเด้อพี่น้องเขาโหมดเงียบครับเป็นที่รู้กันเด้อ โอ้ยปุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ต้องเอาไก่หัวเข่าก่อน
มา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 นี่พี่น้อง เป็นจังได
นี่ดูขี้กุ เบิ่ง น้อยแฮง
น้อยก็เอาน้อยละ
เอ้ย อุ้ยขาเพิ่น
ปุ่นข้างในปุ่น
เดี๋ยวมันเกินเอื้อมเดี๋ยวเอาวางใส่ตาก่อน เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึง ใส่ใส่จะได้ละใส่เจ้า
เอางัดเลยก็ได้ แทงมาเลย
อืมขึ้น นี่บ่ถึง น่ารัก กดบ่ได้เนาะ เจ้าแหมมันกดบ่ได้ มันกดบ่ติด
อุ้ยแอวสิขาดแล้วเดี๋ยวนี้เฝ้าเก็บเร็วๆขอขอยืนก่อนบ่ไหวปวดแอวแฮง
เห็นบ่เห็นเอวเจ้าพอตอด นี่กรอบ ขามเสาะ
คนเริ่มเข้าป่าแล้วพี่น้องเริ่มทยอยเข้าแล้ว แจ้งออกแล้วครับพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยก็หลายหลายเด้ นี่ผมเห็นหลายหมู่อยู่ หมู่เป็นพันๆดอกเลยล่ะเห็ดปวกไก่น้อย อ่า อุ๊ย ตูมมีอีกบ่
บ่เห็น ยังบ่ทันเห็นเดี๋ยวหาใหม่
พุ่นเห็ดไข่ก็มีพี่น้องไข่เขียวครับ โอ้ยพี่พี่ทางพี่ งัดเลยครับงัดเลย
ข้างทาง ไปทางใด ทางใดก่อนทางนี้ก่อน
นี่ละ
เครือ ดอกเพิ่นใหญ่แห้งค่ะพี่น้องก็เลยงัดยากมาที่นี่ก็เครือนำ
อืม
สิว่า
อ่ะอันนี้ดึงเอาเลยหลุด
บ่ายบ่
บ่ได้นะ
บ่
อืม
บ่ขึ้น โอ้เครืออีล่มเครือมัน
พุ่นพุ่น อันนั้นได้บ่ นี่ตุ่มนี่งามพี่น้อง
หุ่สัน
ประขามขอเดียวนี่ละแตก
เจียงจางปาง
ว้ายบ่ว่าแต่แจ้งแล้วจนแดดแก่ มาเห็ดไข่เขียวดอกบักอย่างงามเลย
ได้ตั้งหลายดอกเขาแห้งบ่ทายมันมืด กลางคืน ซิดเถอะๆไม่ห่างไม่หมาย
แม่นอีหลี
ขาดำๆเอา พอแล้วโอ้ยสุดๆตั้งแต่มืดจนหอดแจ้งเกือบหอดบ่าย มาสรุปยอดค่ะพี่น้อง
ฮะไปสรุปยอดครับ
นี่เด้
ฮะ เออ
เฮ็ดผึ่งเฮ็ดผึ่งอันนี้เจ้าเจอได้หมู่หนึงนี่แต่บ่วิดบ่ได้ถ่ายมันเป็นมันมืดบ่ได้ให้ถ่ายเฮ็ดผึ่ง
เพิงน้ำอ้อย
เฮ็ดผึ่งแดงเฮ็ดผึ่งน้ำอ้อยนี่แหละ
เพิงน้ำอ้อยก็ถือว่าหมานอยู่ดิพี่น้องหมานคักอยู่ครับ
ไปแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าหมู่มันกะ หมู่เดียวเด้นี่
แม่น
มันหักมันน้อยซื่อๆไปแล้วลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ